สวัสดีครับตัวเองชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อตังครับ
อะไรนะครับ
ตัง
ตังเหรอครับตังนะโอเค <laughs> พอดี น้องตังเดี๋ยวเลือกหมวดได้เลยครับ เลขอะไรเอ่ย
เจ็ดครับ
เลข7นะครับเลข7เป็นหมวดเรียลลิตี้โชว์นะครับ หมวดนี้นะครับจะเป็นรายการโทรทัศน์นะฮะตอบชื่อรายการเขาไว้ถูกว่าชื่ออะไรนะครับ โอเค พร้อมแล้วนะครับเริ่มครับไปครับ ข้ามได้นะ ข้ามไหม ข้ามไหม
มาสเตอร์เชฟครับ
มันจะเสียไม่ใช่ครับ
เดอะไวท์ครับ
จะไว้ถูกครับ
ชิงร้อยชิงล้านครับ
ไอ้นะครับ
เฮ้ยข้ามข้าม
ข้ามนะครับโอเคครับ
นางร้ายครับ
นางร้ายถูกครับ
ข้ามครับ
ข้ามครับ
The Face ครับ
The Face ถูกครับ
นางงามครับ
ไม่ใช่นะครับ
ข้ามครับ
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 ข้ามนะโอเค
ข้ามครับ
ข้ามนะโอเค
ข้าม
ข้ามนะครับ
ข้าม
ข้ามนะโอเคหมดเวลาครับผมโอเค น้องได้3คะแนนนะคะขอบคุณครับ